CRYSTALLIZING คืออะไร บทเรียนที่ 1 คุณสามารถเรียนรู้อะไรจากบทเรียนนี้ 1. คอนเซปต์ผลิตภัณฑ์ 2. รายละเอียดผลิตภัณฑ์ 3. กลิ่นน้ำหอม 4. บทสรุป 1. คอนเซปต์ผลิตภัณฑ์ เผยเส้นผมเงางามเปล่งประกายในทุกมิติ มิติใหม่ของการดัดผมโดยไม่ทำให้เส้นผมแห้งเสีย หยาบกระด้าง พบประสบการณ์ใหม่ CRYSTALLIZING ด้วยเทคโนโลยี Dual Performance ที่ปกป้องเส้นผมจากความแห้งเสียได้ดีกว่าเดิมถึง 2 เท่า ด้วยเทคโนโลยีเช่นเดียวกับสกินแคร์ เทคโนโลยีที่ทำงานบนโครงสร้างภายในของเส้นผม ให้หมดกังวลเรื่องผมแห้งเสียจากการดัด CRYSTALLIZING Curl มีอิสระในการสร้างสรรค์สไตล์แบบไร้ขีดจำกัด พร้อมคงความนุ่ม ลอนชัด พริ้วสลวย ยาวนาน CRYSTALLIZING Straight Create สไตล์แบบไร้ขีดจำกัด พร้อมผลลัพธ์ที่นุ่ม ตรงเรียบลื่น เงางาม และพลิ้วไหวอย่างเป็นธรรมชาติ 2. รายละเอียดผลิตภัณฑ์ เบื้องต้น ฉันขอแนะนำ CRYSTALLIZING Curl CRYSTALLIZING Curl ประกอบด้วย 7 ผลิตภัณฑ์สำหรับปกป้องเส้นผมก่อนดัด Hair Treatment Design Enhancer Agent 1 ผลิตภัณฑ์เวชสำอาง ผลิตภัณฑ์ดัดผมดิจิตอล Agent 2 ผลิตภัณฑ์เวชสำอาง ผลิตภัณฑ์โกรกผมดิจิตอล Design Enhancer สามารถใช้เป็นทรีทเมนต์เพื่อปกป้องเส้นผมก่อนการดัด การใช้ Design Enhancer ช่วยให้การสร้างลอนดัดได้ง่ายขึ้น แม้บนผมแห้งเสีย ผลิตภัณฑ์ดัดผมดิจิตอลประกอบด้วย 4 สูตรที่แบ่งตามสภาพเส้นผม สูตร X สำหรับผมเส้นใหญ่แข็งแรงมากเป็นพิเศษถึงหยิกยาก สูตร F สำหรับผมเส้นใหญ่แห้งเสียเล็กน้อย สูตร M สำหรับเส้นผมขนาดกลางแห้งเสียเล็กน้อย สูตร S สำหรับผมเส้นเล็กถึงผมเสียที่ผ่านการทำเคมี ผลิตภัณฑ์ดัดผมดิจิตอลมีสูตร S ทำให้ออกแบบสไตล์การดัดผมสวยงามและหลากหลายมากขึ้น แม้บนผมแห้งเสีย ผลิตภัณฑ์โกรกผมมี 2 สูตรให้เลือกได้แก่ Emulsion และ Lotion สามารถเลือกได้ตามผลลัพธ์ของลอนดัดที่ต้องการ สูตร Emulsion เพื่อลอนดัดธรรมชาติ สูตร Lotion เพื่อลอนดัดที่คมชัด ลำดับต่อไป ฉันขอแนะนำ CRYSTALLIZING Straight CRYSTALLIZING Straight ประกอบด้วย 6 ผลิตภัณฑ์ Agent 1 ผลิตภัณฑ์เวชสำอาง ผลิตภัณฑ์ยืดผม Agent 2 ผลิตภัณฑ์เวชสำอาง ผลิตภัณฑ์โกรกผม ผลิตภัณฑ์ยืดผมประกอบด้วย 4 สูตรด้วยกัน โดยแบ่งตามสภาพเส้นผม
สูตร X สำหรับผมเส้นใหญ่แข็งแรงถึงผมหยิกมาก สูตร H
สำหรับผมธรรมชาติถึงผมเส้นใหญ่แข็งแรง
สูตร N สำหรับผมเส้นเล็กถึงผมเสียที่ผ่านการทำเคมี สูตร S สำหรับผมแห้งเสียมากถึงผมอ่อนแอผ่านเคมีซ้ำซ้อน ผลิตภัณฑ์ยืดผมมีสูตร S สำหรับผมแห้งเสียมาก ทำให้ออกแบบสไตล์การยืดสวยงามและหลากหลายมากขึ้น แม้บนผมที่แห้งเสีย
ผลิตภัณฑ์โกรกผมมี 2 สูตรให้เลือก ได้แก่ครีม และอิมัลชัน สามารถเลือกได้ตามผลลัพธ์ของสไตล์ที่ต้องการ
สูตรครีมเพื่อผลลัพธ์ผมเรียบตรง มีน้ำหนัก และสูตรอิมัลชันเพื่อผลลัพธ์ผมเรียบสลวยเป็นธรรมชาติ
3. กลิ่นหอม กลิ่นหอมดอกไม้สีเขียว กลิ่นหอมดอกไม้สีเขียวที่ให้ความพึงพอใจและความรู้สึกหรูหรามีระดับ เน้นกลิ่นคลาสสิก เพื่อช่วยลดกลิ่นเคมี
ยกเว้นในผลิตภัณฑ์โกรกผม Crystallizing Curl สูตรปราศจากน้ำหอม
ผ่านการทดสอบโดยใช้เทคโนโลยีการแสดงภาพด้วยกลิ่น เราพิสูจน์ให้เห็นได้ว่ากลิ่นเคมีของผลิตภัณฑ์ดัดหรือยืดของเราสามารถลดลงได้ ฉันขอแสดงภาพบางส่วนเพื่อสนับสนุนสิ่งนี้ ยิ่งแสงอ่อนลง ปริมาณก๊าซกลิ่นก็จะยิ่งน้อยลง จึงเห็นได้ว่าสูตร CRYSTALLIZING สามารถระงับกลิ่นไม่พึงประสงค์จากการยืดหรือดัดได้ ด้วยการลดกลิ่นเคมีอันไม่พึงประสงค์จากการดัดหรือยืดผม เราจึงสามารถมอบประสบการณ์การดัดหรือยืดเป็นที่พึงพอใจมากยิ่งขึ้น 4. บทสรุป
เราได้ตระเตรียมสารเอเจนต์ 1 ครอบคลุมสภาพเส้นผมที่เพิ่มมากขึ้น 2. เลือกเอเจนต์ 2 ตามสไตล์และผลลัพธ์ของเส้นผมที่ต้องการ
การใช้ Design Enhancer ช่วยให้การสร้างลอนดัดได้ง่ายขึ้นแม้บนผมแห้งเสีย 4. กลิ่นดอกไม้สีเขียวที่ให้ความพึงพอใจและความรู้สึกหรูหรามีระดับเพื่อช่วยลดกลิ่นเคมี